นับสนุนโดยโ้รงงานปรุงแต่งน้ำปลาเ็กป้าโตปลาเ็กดีปลาเ็กแซ่บปลาเ็กปรุงซุปแซ่บสะอาดถึกลักอนามัยกานว,นวหนวโหรงงานกันตองและรุงแต่งน้ำมันเสือไฟหยอดเกลม power สวัสดิท่านผูส้สมเจ้ามีข่าวทีอือสาวเกี่ยวกับเรื่องน้ำมันว่าน้ำมันสิขาดอีกแล้วว่าผู้คนจะบ่มีน้ำมันใส่ถไปเวียกไปการไปงาน สันนก็เกิดให้มีการแซ่แพร่ลามอย่างกวง้างขวงเหตุให้หลายคนก็เกิดมีความกังวลกับวา่าว่าประเทศลาาจะบม่มีน้ำมันใสหรือว่ามีก็แบบว่าขาดแคนเพราะว่าหลายคนก็ได้ไปเอาจากแหล่งโคมูนต่างๆมาและก็เก็บมาคิดแต่ก็บอกโตๆกันไปด้วยที่ว่ามันยังบ่ทันด้นเกิดขึ้นมาสะน,นั้นเพื่อเป็นการที่ยังยืนให้ทันผู้สม นละการผู้ที่ได้รับสมในคลิปนี้ให้เข้าใจว่ามาหอดปัจจุบันนี้ที่ว่าน้ามันท่านยังบ่ทันถึงว่าขาดแค้นเด้อจริงที่ต่อไปนี่จะแนะนห้ท่านผู้ชสมในครับผููนั้นก็นแแ่นทางบริษัทหยดเงื่มพลาวเวอร์มหาสนจํากัดเพื่อนก็ได้มาอย่างยืนให้เหาได้รับรู้ว่าปัจจุบันน้ามันแมนบริขาดแค้นในนําเขาน้ามันมาจากทุกจุดทุกดาน นังที่ผู้ภาพต่อไปนี้โดยที่ทางท่านอุทันเตดิฐิห้องอำนวยการบริษัทหยอดกลืมพาวเวอร์มหาส่วนห้องงานปรุงแต่งน้ำมันหยอดกลืมพาวเวอร์ท่านเองก็ได้ออกมาเผยแพร่ให้สังคมในหาผูู้เกี่ยวกับลดน้ำมันนํำเขาน้ำมันเสือไฟเพื่อมาจำนายภายในประเทศที่ว่ายังนํำเขาอย่างปกติทุกๆมือสรุปทุกดานซากลน ทัวประเทศประมาณ1หอยขั้นหาสองหอยขั้นต่อมือนี่เพื่อนกาไไ้้มาอธิบายในเฮ่านครับผู้และเพื่อนยังวอาต่อ,อีกว่าแนวไร้พัดวาน้ามันสิขาดผู้ภาพตัวจริงจากดานซากลทัวประเทศฉะนั้น,นท่านเองกาได้ยังยืนว่าในปัจจุบันน้ามันก็ยังคงนำเข่าอยู่บอเวนว่าน้ำมันสิขาดคือกันกันกบข่าวสาลือเรื่อฉะนั้น,น,นก็อยากให้ทุกคนอุ่นใจไว้ ยังบ่ท่านในเถึงขนาดนั้นอยาให้มีการเสพข่าวยังมีสติย่าเฝ้าตื่นตลกจนเกินไปเพราะว่ามันเหตุมันอาจจะเหตุให้เหานะเกิดมีความเครียดก็เป็นไปได้สนั้นเห่ากา็คอยเป็นคอยไปตามเบื่องเบงตม่มข่าวที่หนาเสื้อถือได้การแน่นอนแะเนอะถ้าหากว่ามันมีข่าวอื้อสาวแบบนี้ถ้าหากว่าบ่มีไยัยออกมาอย่างยืนอย่างเป็นทางการมันกะอ่าแน่นอนแล้วมันก็ต้องเหตุให้ผู้คนน,น,นะมีความคิด บไล่กนหน่อยสนันกะถ้าหากว่ามีผู้ที่น่าเชื่อถือในมาแนะนำมาห,าห้เ่่าในรับคู่มันก็จะเป็นการทีสางคามเสื่อมหมันให้กับสังคมใ้ต้องขอขอบใจน้ำมทานอุทันไตริทิห้องผู้นวยการบริษัทหยดงืมพาวเวอร์มหาส่วนในให้รับคู่เกี่ยวกับเรื่องราวการขนส่งน้ำมันเขาถูกดานในทัวขอเขตทัวประเทศนีด้ด้วยเจ้ากอนาน,นีเห็นในว่าทางบริษัท พีทเล่าเองการโพสต์ลงให้ลูกค้าของเพิ่นะครับผู้ว่าลูกค้าปั๊มตัวแทนของบริษัท PTT เล่าจำกัดเรื่องสถานาการณ์น้ำมันทั้งบริษัทเองก็ออกจำกาเลขที่004เก่า4 2 3ลงวันที่9เดือนเก่เน 9, นานอทธันสาคมปี2003ถึงลูกค้าตัวแทนบริษัทพีทีเล่าจำกัดเรื่องสถานาการณ์น้ำมัน ซึ่งเนื้อในรายละเอียดทางบริษัทได้ระบุว่าเนื่องจากสถานาการณ์ปัจจุบันบริษัท PTT ล่าจำกัดในบริษัทที่จำหน่ายน้ำมันอื่นๆในประสบปัญหาการเด็กเปลี่ยนเงินตาต่างประเทศเพื่อนำไปซื้อผลิตภัณฑ์น้ำมันจึงเป็นเหตุสำคัญที่อาจส่งผลกระทบให้เกิดภาวะขาดแคลนน้ำมันขึ้นได้ บริษัทพีทีทีเล่าจำกัดขอแจงมายังโกรกขาปั่มตัวแทนทูทานาราบวาเดิมแต่วันที่18เดือนเก่าสมันสามเป็นต้นไปทางบริษัทพีทีทีเล่าจำกัดจำเป็นต้องในจำกัดการสรั่งซื้อน้ำมันกระสวดแอดซังในน้ำมันแอดซังพิเศษเพื่อเป็นการบริหารน้ำมันให้กับลูกค้าทุกสถานีบริการตามความเหมาะสมถึงอย่างไรก็ตามทางบริษัทพีทีทีเล่าจำกัดจะพยายามในการจัดหา และบริหารน้ำมันให้ดีที่สุดเพื่อบรหรหรเกิด,ดพ้นกระทุบตัวสถานีบริหารน้ำมันคงลูกนคาทุพานนี่ถือว่าเป็นการแจรงการของทางบริษัทพีทีีเล้าก่อนนานี้กระเฮตให้ผู้คนในเขาไปเบิงและวก็แทรกันเป็นจำนวนล่องหลายนั่นแหละก็อาจจะเป็นสาเหตุนหนึ่งที่เหตุให้ผู้คนเนีเกิดมีความสับสนและก็เกิดมีความบม่สบายใจจึงในออกมา เบ่ามาจมวาหลายอย่างแล้วต่อมานี่ทางบริษัทพีทีทีเล่าเองก็ได้ออกมาเจงการตกับลูกค่าปั๊มตัวแทนจำหน่ายและการลูกค่าปั๊มน้ำมันบริษัทพีทีทีเล่าจำกัดโดยเนื้อในในระบุว่าในปัจจุบันบริษัทพีทีทีเล่าจำกัดแม้ด้มีการขนขวาประสานงานแต่ได้ครับการสนับสนุนน้ำมันจากบริษัทน้ำเขาได้ส่งออกน้ำมันเสือไฟเหตุให้ทางบริษัทพีทีทีเล่าจำกัด สามารถที่จะตอบสนองน้ำมันให้บรรดาลูกค้าปั๊มตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้อย่างเป็นปกตินอกจากนั้นล่าสุดทางรัฐอิสระกิจน้ำมันเสือไฟลาวกกออกมาแจงการเติมว่ายังสนองน้ำมันให้กับลูกค้าได้อย่างปกติอย่าเ้าแตกตื่นนอกนี้ตั้งหนากิกรรมปรุงแต่งในอุตสาหกรรมก็ได้โพสต์ว่าลดน้ำมันที่บริษัทนำเขาน้ำมันเสือไฟเผื่อมาจำหน่ายภายในประเทศยังนำเข้าปกติทุกๆมือ ทุกดานสากลทั่วประเทศประมาณ1อย้าซกหอยคันต่อมือสนันจึงฝากถึงมายังพอเมพทสนยาเฝ้าแตกตื่นเกี่ยวกับเขาซาดอแบบนั้นเจ้าเพื่อเป็นสิ่งยังยืนได้ว่าทางบริษัทหยอดเงินพรเวอร์มาหาส่วนจำกัดเพิ่นเหตุแท้ทั้งจริงหรือบอ่โดยทานอุทันไตริทิห้องอำนวยการบริษัทหยดเงินพรเวอร์มาหาส่วนก่ได้เปิดเผยให้ฮู้ว่า ทางบริษัทยหยดเงืมพราวเวอร์มหาส่นวนโดยเฉพาะแมนห้วงงานปรุงแต่งน้ำมันเสือไฟหยดเงืมพราวเวอร์มหาส่วนสถานที่ต่างยุ่เมืองแปะแวลงสิงขวงเมนว่าได้นํำเอาวัตถุเคมีคือทันปสซมเพียนตอนนี้รถบรรทุกแมนกำลัง บรรทุกขนเอาวัตถุเคมีเพื่อเขามาป่อนสู่ห้องงานปรุงแต่งน้ำมันเสือไฟหยดเกลืมพลาวเวอร์เพื่อจะผลิตน้ำมันกระส่วนออกหับใสสังคมฉะนนั้นเข้าก็เห็นได้ว่ามีจํานวนหลายๆคันด้วยกันที่เขามาในห้องงานปรุงแต่งน้ำมันเสือไฟแห่งนี้นี่ถือว่าเป็นการยังยืนได้ว่าทางบริษัทหยดเกลมพลาวเวอร์มหาสนแม่นใดสู่ส้นเพื่อเหตุอะไร ให้ได้มีน้ำมันสวมใส่ย่างเพียงพอโดยเฉพาะเมนทางพี่น้องแข้งเสียงควงและกาแขวงไก่เคียงก็จะได้ใส่น้ำมันราคาถือก่อนบอนอื่นๆมาสัา่นซะแสดงว่าจะบอขาดบอกแค้นทางบริษัทเองก็ได้นําเข่ามาอย่างปกติบอดได้มีการโจกการนําเข่าหรือแม้กระทั่งว่าน้ำมันจะขาดแค้นแต่อย่างใดนี่ถือว่าเป็นการทีอย่างยืนได้สน,นันเฮาก็มาเข้าใจน้ากันไปทีพอยแล้วเป็นบอดทัผส้ม ระวังยิงยว่าเขา้าวนี้คงจะเกิดพ้นประโยชน์ต่อกับทานผูดส้มทุกทานด้วยขอบใจที่ทานเขามาขับส้ม อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยการกด Subscribe